สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอน ก็วันนี้ผมกลับมา location คุณยายนะ หรือคุณยายปอบนะพี่ๆเพื่อน ซึ่งวันนี้ผมมากับน้องต้นมันนะต้นมัน
สวัสดีครับผมน้ำมันป้าครับ
ซึ่งวันนี้พวกผมทั้งสองคนก็คือจะกลับมาเยี่ยมคุณยายนะ แล้วก็มาดูว่าคุณยายตอนเช้านี่คือคุณยายแกทำอะไรนะพี่ๆเพื่อนไม่รู้ว่าตอนนี้คุณยายจะอยู่บ้านหรือเปล่านะพี่ๆเพื่อนใช่ไหมต้นมัน
ใช่ครับ
ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนก่อนที่เราจะเข้าไป ผมก็ต้องขอพี่ๆเพื่อนคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงแล้วนะพี่ๆเพื่อนพวกผมเดินขึ้นมานะก็คือตอนนี้เหงื่อแตกกันหมดเลย ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนอย่าเสียเวลาเลยเดี๋ยวเราเข้าไปกันดีกว่านะต้นไม้นะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมันจะเย็นนะพี่ๆเพื่อนเดี๋ยวมันก็จะมืดนะอย่าเสียเวลาเลยครับไปครับพี่ๆเพื่อน ไปครับพี่ๆเพื่อน ก็นะคุณยายแกก็ เก็บกวาดสะอาดบ้านหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ
อ้าวเจ็บขา
คือคุณยายแกก็แบบตอนเช้าก็จะทำความสะอาดบ้านนะพี่ๆเพื่อน
คือคุณยายแกก็ ความสะอาดบ้านแล้วก็เก็บพวก กิ่งไม้ขยะอะไรนี้นะเพื่อน
คือข้าวของแกไปเก็บไว้ไหนผมก็ไม่รู้นะพี่ๆเพื่อน คือไม่มีเลยหรือแกเอาไปแอบก็ไม่รู้นะกลัวแบบพวกมาขโมยหรือเปล่านะ
ใช่
ยายเป็นไงบ้าง ยายบอกว่าสบายดีนะพี่ๆเพื่อน มาเยี่ยมยายไง
เฉย
บลีดองแหละเยอะเหลือเกินอ่ะ
ๆคือเขาเก็บกวาดสะอาดนะเขามีมีดไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้ามีมีดเขาจะได้ให้เขาฟันรอบๆบ้านนะ ให้โล่ง จะได้ไม่ต้องให้สัตว์มีพิษมา รบกวนบ่อยๆ มาดู
แกไปหักต้นไม้ทำอะไรก็ไม่รู้นะพี่ๆเพื่อน หรือว่าแกจะขึ้นไปกวาดบ้านผมก็ไม่รู้นะ
เข้าไปน้ำทำอะไรไม่รู้ หรือว่าเขาจะขึ้นไปกวาดบ้านนะ เราไปกวาดบ้าน เป็นคือทางที่แบบนี้ อืม คือแบบนี้ ก็มาจากทางที่ผมอยู่เขาที่ คือ โอเค
จงไอ้เยอะพี่ดิ เยอะพลังอ่ะ ไอ้เยอะไอ้เยอะ เบอร์นั่นแหละ
หมดเยอะแล้ว
ก็เมื่อกี้ผมต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนนะที่แบบกล้องสั่นนะพี่ๆเพื่อนก็คือยุงกัดนะผมได้หาที่ตบนะ
อืม ขอลองอ้อมไปนี่ก่อน กระเท้า โอ้โห ฝุ่นเยอะมาก นะก็คือเยอะประมาณด้านหนึ่งนะ อะไรนะยาย ยายพูดอะไรไม่รู้นะทุกคนผมฟัง ไม่ชัดนะ ฮะ อะไรนะยาย เขาบอกอะไรไม่รู้นะทุกคน
มานี่
คนช่วยคนฟังเลยเขาพูดว่ายังไงนะ อะไรนะยาย
มานี่
อ๋อพี่บาสเขาเรียกพี่
เขาเรียกพี่เหรอ
ใช่
เฮ้ย มันสักคนอ่ะทีนั้นอ่ะก็รู้สึกเลย ครับยาย ครับ มาหายายไงครับ มาหายายครับ มาหายาย ใช่ยายคิดถึง อะไรนะยาย มากมากไหมยาย พร้อมไหมยาย แล้วเขาของอ่ะยาย
ขอบคุณครับ
ฮะ
ขอบคุณครับ
แล้วยายได้ตากยัง
ยัง
อ่าแล้วยายไม่ตากอ่ะ
เที่ยว
เออ แล้วเหนื่อยไหมทำความสะอาดบ้านยาย
ยัง
อะไรนะ
ยัง
มากไหมยาย
มา
ครับยาย แล้วยายกินอะไรยัง
ยัง
เหรอ
ไม่ขนม
ยายอ้อมเยอะฟูไหมครับ
เนี่ย
เป็นไรครับ
ขอ
ก็เลยเอาเวอร์ครับ ไม่เอาเวอร์อะที่ดื้อและที่เตี้ยครับยาย
มาเด้อ
ก็พี่ๆเพื่อนยายก็ชวนผมคุยนะ ก็ยายถามว่ามาหายายเหรอผมก็บอกว่าใช่นะพี่ๆเพื่อน ยายแกก็ได้เอาข้าวของที่ผมมาให้ก็คือยายได้เอาไปซักหมดแล้วนะพี่ๆเพื่อน
ไม่ต้องหรอ
ใช่ยายมาแค่สองคนเอง
มาส่งมา โอ้โห
เดินมาครับยาย
ไปแล้ว
มากเลยยายโคตรไกลเลยครับ
ที่ภูเขา
โอ้ไหลภูเขาอยู่นะยาย
อ๋อ
ใช่
ยังไม่ถึงเลย
แล้วยายคิดถึงผมไหม
ไม่ถึง
อะไรนะยาย
ไม่ถึง
ยายไม่คิดถึงผม
อืม
ผมน้อยใจนะยาย
อย่าง
อะไรนะยาย
อย่าง
มากไหมยาย
มา
แล้ว ยาย ไม่ทำความสะอาดต่อแล้วเหรอยาย
ตั้งแต่หนูง่วงนอน
อะไรนะยาย
หนูง่วงนอน
ยายง่วงนอน
อืม
โอ้ยายทำนิดเดียวง่วงนอนละ
ก็จะคนเดียว
ค่อยทำพรุ่งนี้ โอ้โห ยายผมมี ข้าวของมาให้ยายเอาไหม
อืม
แต่ ไม่ใช่เวลานี้ยายเพราะผมไม่ได้เอามาด้วย
โอเค
ฮะ
โอเค
แล้วยายอ่องเยอะไหมครับ
เอา
เป็นไรครับ
ค่ะ
อ๋อ ก็ยายก็ชวนผมคุยนะพี่ๆเพื่อน ก็เฮฮานะยายแกชวนคุยนะพี่ๆเพื่อน
หนูไม่ปวด
ฮะ
หนูไม่ปวด
ยาย
อย่างนี้
ฮะ
อย่างนี้ อย่างนี้
นี่ยายละเชเย่เชนะ
อืม
ยายจะไปตากเสื้อผ้าใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วนะยายเพราะตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นละเดี๋ยวผมมืดเดี๋ยว เขาของผมก็ไม่ได้เอามาไฟฉายผมก็ไม่ได้เอามาผมก็เลย รีบมาหายายเลยนะเนี่ยผมคิดถึงยายนะผมเป็นห่วงยายนะเนี่ย
อืม
ใช่ยาย เดี๋ยวผมจะต้องขอตัวลาจากยายแล้วนะ ยายก็ไปตากเสื้อผ้าแล้วยายเดี๋ยวแดดก็จะหมดเดี๋ยวเสื้อผ้ายายนี่แห้งนะ โอเคยายเดี๋ยวผมขอตัวลาก่อน
อืม
ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อน ก็คือตอนนี้คุณยายแกก็จะไปตากเสื้อผ้าที่คุณยายแกได้ซักนะพี่ๆเพื่อน เดี๋ยวผมก็จะขอตัวลาพี่ๆเพื่อนแต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวออกไปพูดคุยกันข้างนอกดีกว่าพี่ๆเพื่อน ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อน ก็คือตอนนี้ผมได้ออกมายังนอกของบ้านของคุณป้าหรือคุณยายนะพี่ๆเพื่อน ก็คือคุณยายแกก็ที่ผมเข้าไปนะ ก็คือได้เก็บกวาดบ้านนะพี่ๆเพื่อน ทั้งบนบ้านแล้วก็ยังข้างล่างนะพี่ๆเพื่อน ก็คือที่ผมขึ้นไปก็คือสะอาดมากพี่ๆเพื่อน คือคุณยายแกก็ได้ซักเสื้อผ้าไว้ที่ห้วยนะพี่ๆเพื่อน ก็คุณยายแกบอกว่า เดี๋ยวคุณยายจะขอตัวไปตากเสื้อผ้าคุณยายก่อน เดี๋ยวแดดมันจะหมดนะพี่ๆเพื่อน ก็คือถ้าแดดหมดนะก็เสื้อผ้าของคุณยายก็จะไม่แห้ง แล้วก็คุณยายแกก็จะไม่มีเสื้อผ้าใส่อย่างผ้าห่มนะพี่ๆเพื่อน ก็โอเค คลิปนี้เราก็อาจจะสั้นหน่อยนะพี่ๆเพื่อน ที่ผมจะขอลาพี่ๆเพื่อน ผมก็ต้องขอพี่ๆเพื่อนคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ถ้าผมไปทำคลิปที่ไหน ผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะพี่ๆเพื่อน